สวัสดีค่ะ ชื่อดวงพวาวสุนะนะคะ เจ้าของร้านชามิจิตลาดอัศวินค่ะ ร้านตอนนี้ก็เปิดมาได้ สาม ปีกับอีกประมาณ ห้า เดือนแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรียนจบมาก็ทำงานประจำมาหลายงานอยู่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดได้ไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วโดยนิสัยส่วนตัวชอบทานชานมไข่มุกเป็นประจำ ก็เลยแบบอยากกลับไปอยู่บ้านเกิดก็เลยเล็งเห็นว่าช่วงนั้นนะคะ สามปีที่แล้วชานมไข่มุกมันเป็นอะไรที่ที่กรุงเทพอะค่ะ ธุรกิจนี้คนขายเยอะมาก แล้วซึ่งบ้านเราค่ะ ยังไม่ค่อยมีใครนำเข้ามา เราก็เลยเล็งดูว่าธุรกิจไหนที่มันสามารถอ่าเราสามารถเอามาขายที่บ้านเรา แล้วก็สามารถแบบให้เราดำรงชีวิตต่อไปได้ <laughs> ก็เลยดูเป็นชามิจิอ่าเพราะส่วนตัวชอบทานและอีกอย่างแฟรนไชส์เขาจะราคาไม่ค่อยสูง ไม่ค่อยสูงเท่าแบบแฟรนไชส์อื่นค่ะ แล้วรสชาติเขาก็อร่อย ก็เลยเอามาเปิดที่ลำปาง พอมามาอยู่ลำปางเราก็ต้องหาทำเลใช่ไหมคะ ซึ่งตลาดอัศวินต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ขายของอยู่ที่ตลาดนี้ตั้งเราก็เลยแบบผูกพันกับตลาดนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราก็เลยทราบว่าทำเลเนี้ยค่ะ มันจะเป็นทำเลที่อาจจะแบบดีที่สุดในลำปางก็ว่าได้ ก็เลยหาร้านตั้งตอนแรกๆร้านก็จะเป็นร้านแค่แบบเปิดเป็นซุ้มขอเช่าหน้าร้านเขาเล็กๆค่ะ พอผ่านไปสองปีอ่ะเราเห็นตึกนี้ว่างก็เลยขอเข้ามาเช่าเพื่อเปิดเป็นร้านนั่งขายเลยค่ะ ซึ่งตอนนั้นย่านนี้ก็ยังไม่มีร้านชานมไข่มุกเยอะค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีแฟรนไชส์อื่นทยอยทยอยเปิดเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ที่ร้านนะคะ ตัวเมนูที่ขายดีเลยก็จะเป็นอ่าตัวขายดีเลยก็จะเป็นชามะลิค่ะ ที่ร้านยอมรับเลยค่ะว่าชามิจิชามะลิเขาจะอร่อยไม่เหมือนใครนะคะ ต้องลองดูนะคะ จุดแข็งของร้านของเราก็น่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพค่ะ เราเปิดมาสามปีกว่า เราจะพยายามรักษาคุณภาพ เมนูน้ำของเราแต่ละตัวค่ะ เราชงสดทุกแก้ว แล้วก็ชาก็ต้มใหม่ทุกวันค่ะ แล้วก็ไข่มุกก็ต้มใหม่ทุกวันเหมือนกันค่ะ เราจะรักษาคุณภาพให้เหมือนกับที่เราชงทานเองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยค่ะว่า รสชาติของเราจะ สดใหม่หรือไม่ ยังไงก็ต้องมาลองนะคะ ช่วงยุคโควิดที่ผ่านมาก็ยอมรับเลยนะคะว่า ส่วนมากทุกร้านก็คงจะส่งผลกระทบต่อกันหมด ซึ่งร้านของเราก็เป็นร้านหนึ่งในนั้นค่ะ เราก็เลยลองดูว่ามันจะมีทางไหนที่สามารถดึงลูกค้ากลับเข้ามาซื้อของได้บ้าง ซึ่งทางหน้าร้านลูกค้าก็จะน้อยลง เราก็เลยดูเป็นพวกออนไลน์ค่ะ ก็จะมี Grab ที่เข้ามาแล้วก็มี Food Panda ค่ะ ซึ่งเขาก็ช่วยกระตุ้นยอดขายของเราได้เยอะเลยค่ะ ก็อยากจะขอฝากร้านชามิจิตลาดอัศวินลำปางไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถติดตามได้ที่เพจชามิจิตลาดอัศวินลำปาง หรือว่าสามารถโทรสั่งล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า ห้า แล้วพบกันนะคะ เจ้า
The wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.